สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สามสิบสอง สามัญปี หกสิบ นะครับ โจทย์บอกว่ายาลดกรดชนิดน้ำนะครับ มีแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เป็นส่วนประกอบหลักนะครับ ถ้านำยาลดกรดตัวนี้ มา สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เอามาไตเตรตกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์ เมื่อถึงจุดยศติพบว่าใช้สารละลายกรดไฮโดรคลอริกไปทั้งหมด สี่สิบ ลูกบาศก์เซน ยาลดกรดตัวนี้มีแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เป็นองค์ประกอบร้อยละเท่าไหร่โดยมวลต่อปริมาตรกันแน่นะครับ ถามเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะครับ เพราะนั้นมาเริ่มต้นเป็นการไตเตรตธรรมดาก็เขียนสมการกันก่อน ถ้าไม่ใช้สูตรลัดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ว่าไฮโดรคลอริกนะทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ เอ็ม จี โอ เอช วงเล็บห้อยสอง เกิดปฏิกิริยาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับปฏิกิริยาสะเทินเป็นปฏิกิริยาเคมีแบบทางเดียวนะฮะ เกิดปฏิกิริยาแล้วกลายเป็นแมกนีเซียมคลอไรด์นะครับ น้ำ เอช ทู โอ นะครับ ดุลสมการธรรมดาตรงนี้เติม สอง ไฮโดรเจนหน้า สี่ หลัง สอง ตรงนี้เติม สอง ก็จบนะครับ สมการนี้ดุลเสร็จแล้ว และทีนี้โจทย์บอกมาชัดนะครับว่าตอนไตเตรตเนี่ยโจทย์ใช้โซเดียมใช้ไฮโดรคลอริกไป ศูนย์จุดสอง โมลาร์ สี่สิบ ลูกบาศก์เซน ศูนย์จุดสอง โมลาร์ สี่สิบ ลูกบาศก์เซน คิดกันเป็นมิลลิโมลก็จะได้ แปด มิลลิโมลพอดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้โอเค ผมได้มิลลิโมลของไฮโดรคลอริกมาแล้วนะครับ ก็คือ แปด มิลลิโมล ย้ำนะครับ ตรงนี้หน่วยเป็นมิลลิโมลนะไม่ได้เป็นโมลเนาะนะครับ แล้วพอเราได้มิลลิโมลของไฮโดรคลอริกมาเท่าไหร่ มิลลิโมลของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ก็จะเป็นแค่ครึ่งเดียว ถูกไหมครับ เพราะว่าสัมประสิทธิ์มันเป็น สองต่อหนึ่ง ถ้าตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะครึ่งเดียว ตัวนี้ แปด ตรงนี้ก็ต้องครึ่งหนึ่งของ แปด ก็คือ สี่ มิลลิโมลนั่นเอง ตอนนี้ผมรู้มิลลิโมลของไฮโดรคลอริกเรียบร้อยแล้วนะครับ พอผมรู้มิลลิโมลไฮโดรคลอริกปั๊บ ผมสามารถเปลี่ยนมิลลิโมลกลับไปเป็นโมลาร์ได้ โดยการเอา ซี เอ็ม มาหารธรรมดานะครับ ก็โจทย์บอกมาเลยนะครับว่าแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเอามาตอนแรกเนี่ยสิบ ลูกบาศก์เซนนะครับ มิลลิโมลหารด้วย ซี เอ็ม กำลังสาม คุณก็จะได้ความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์ของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์มานะครับ สี่ หารด้วย สิบ ก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์นะครับ เสร็จเรียบร้อย แต่ ศูนย์จุดสี่ ถ้าคุณจะตอบมันไม่มีนะครับ เพราะอะไร เพราะโจทย์ไม่ได้ถามเป็นโมลาร์ครับ โจทย์ถามเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร ศูนย์จุดสี่ โมลาร์มันแปลว่า ศูนย์จุดสี่ โมลของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ละลายอยู่ในสารละลาย หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม แต่ถ้าผมเขียนเป็น หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม ตรงนี้เนี่ยเวลา cofactor ในห้องสอบจริงๆ มันจะช้า ช้ามากๆ เพราะฉะนั้นผมไม่เขียนนะฮะ หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม เนี่ยผมจะเขียนเป็น หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสามไปเลยนะครับ นี่คือความหมายของ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ โมลต่อ ซี เอ็ม กำลังสาม แล้วก็ cofactor ธรรมดาเปลี่ยนโมลเป็นกรัมนะครับ หรือใครจะใช้สูตรลัดโมลาร์เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้ก็ไม่ว่ากัน เพราะโดยส่วนตัวผมผมก็ใช้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าอันนี้บอกแล้วว่าผมจะเฉลยตามสสวทก่อนนะครับ แล้วก็จัดเลยนะครับ ก็เปลี่ยนโมลเป็นกรัมซะนะครับ แมกนีเซียมเนี่ยตัวผมจำได้นะ แมกนีเซียมตัวละ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ O ตัวละ สิบหก คิดเป็น หนึ่ง สิบหก กับ หนึ่ง เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด คูณ สอง เป็น สามสิบ สี่ สามสิบสี่ กับ ยี่สิบสี่ รวมกันเป็น ห้าสิบแปด นะครับ เอ็ม ดับเบิลยู ของสารตัวนี้นะครับก็คือ ห้าสิบแปด แล้วก็ cofactor ธรรมดาครับว่าปกติแล้ว หนึ่ง โมลของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์นะครับมันหนัก ห้าสิบแปด กรัมนะครับของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์นั่นเองนะครับ เอ็ม จี วงเล็บ โอ เอช วงเล็บห้อยสอง ตอนนี้เห็นไหมครับว่าโมลตัดโมลผมได้กรัมต่อ ซี เอ็ม แต่การจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์มันต้องคูณร้อยเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็คูณร้อยยัดเข้าไปแล้วมันก็จบถูกไหมครับ คิดเลขธรรมดาครับผมตัดศูนย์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  นะครับ ห้าสิบแปดคูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็เอา ห้าสิบแปดคูณ ศูนย์จุดสี่ ก่อน อย่าเพิ่งเกลียดผมก่อนนะครับ ผมคิดเลขช้านะครับแปด สอง สิบหก แปด สี่ สาม สิบสอง ทดสามนะฮะ แล้วก็ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สอง สาม อ่า โอเค ใส่จุดหนึ่งจุด ใหญ่จุดหนึ่งจุด ก็กลายเป็น สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ อ่า สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต้เนี่ยเป็นคนคิดเลขช้า แต่เต้ก็พยายามนะ นะครับ เต้ก็พยายามฝึกไปทุกวัน สักวันหนึ่งเนี่ยมันคงคงจะดีขึ้น <laughs> นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตอบ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ก็มั่นใจตอบกอไก่แน่นอนนะครับ ใครที่คิดเลขเร็วเนี่ยแซงผมได้สบายๆเลยนะครับ แต่ผมขอคิดแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ